เขาวงดงอู้เข้า สาวผู้ไทยงาม น้ำตกพลิ้ว ทิวเขาเล่งล่าย มากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส ทฤษฎีใหม่ น้ำพระทัยจะในหลวง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้การบริหารงานของนางรัฐพันธ์ ตุงชีพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเขาวง ทั้งหมด 26 คน ผลการเบิกจ่าย รับจัดสรร 3,726,237 บาท 31 สตางค์ ใช้ไป 3,726,237 บาท 31 สตางค์ ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงาน งานการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1/2568 ระดับประถมศึกษา 108 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 416 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 787 คน รวมทั้งสิ้น 1,311 คน สกร.ระดับอำเภอเขาวง จัดกระบวนการเรียนการสอนทุกวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ และจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย รวมถึงจัดกระบวนการเรียนการสอนให้ผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสืออีกด้วย จำนวนนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1/2568 คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1/2568 คิดเป็นร้อยละ 88.77 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำปีงบประมาณ 2568 ดังนี้ พิธีไหว้ครูประจำภาคเรียนที่ 1/2568 ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอเขาวง พิธีมอบประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของผู้สำเร็จการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการสร้างการรับรู้การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการเรียนรู้ สถานศึกษาปลอดภัยสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเขาวง ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โครงการพระราชดำริ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเขาวง ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรู้เท่าทันพิษภัยบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และรณรงค์ป้องกันยาเสพติด ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1/2568 ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา สู่เกษตรธรรมชาติที่ยั่งยืน ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเขาวง ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อปลูกฝังค่านิยมที่ดีสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเขาวง ณ วัดป่าอินทรนิมิตร ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเขาวง ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการมหกรรมวิชาการเปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ กาฬสินธุ์สร้างปัญญา ฮ่วมเฮียนฮ่วมฮู้ กาฬสินธุ์ฮักการอ่าน รู้เท่าทันสร้างสรรค์ปัญญา เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปีงบประมาณ 2568 โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2568 ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 6 แห่ง ผลการดำเนินงาน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตร การบรรเทาสาธารณภัย ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตร การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง การจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร การปลูกผักปลอดสารพิษ ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตร การจักสานด้วยไม้ไผ่จำนวน 50 ชั่วโมง ณ บ้านหนองตากไห หมู่ที่ 16 ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างตัดผมชายจำนวน 50 ชั่วโมง ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การเย็บด้วยจักรปักด้วยมือจำนวน 50 ชั่วโมง ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสะพังทอง ตำบลสะพังทอง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการเย็บด้วยจักรปักด้วยมือจำนวน 50 ชั่วโมง ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกุดปลาคล้าว ตำบลกุดปลาคล้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าจำนวน 10 ชั่วโมง จำนวน 6 กลุ่ม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน 2568 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การสานเปลยวนจำนวน 10 ชั่วโมง จำนวน 10 กลุ่ม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กรกฎาคม 2568 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตร การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกจำนวน 15 ชั่วโมง จำนวน 18 กลุ่ม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กรกฎาคม 2568 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การทำมาลัยกรจากผ้าขาวม้าจำนวน 15 ชั่วโมงจำนวน 2 กลุ่ม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม 2568 ผลการดำเนินงานงานการศึกษาตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาวง ออกบริการส่งเสริมการอ่าน กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน 900 คนทำได้ 900 คน ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน 6,000 คนทำได้ 6,000 คน ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน 360 คนทำได้ 360 คน ส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน 12,780 คนทำได้ 12,780 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน 100 คนทำได้ 100 คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาวง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านช่องทางออนไลน์ แฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์สกร.ระดับอำเภอเขาวง เป็นต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ